ครูนิวสอนภาษาไทยสวัสดีครับ วันนี้ครูนิวชวนมาทำใบงานออนไลน์เรื่องมาตรากงครับ มาตรากงก็คือแม่กงนั่นเอง คือคำที่สะกดด้วยตัวอะไรครับ โอ้พันอยู่บนกิ่งไม้ ด้วยตัวงองูใช่แล้วครับ มาดูกันเลยนะครับ ตอนที่หนึ่ง เรียงคำคล้องจองมาตรากงให้ถูกต้อง เรียงคำคล้องจองมาตรากงให้ถูกต้องทุกคนรู้จักคำคล้องจองใช่ไหมครับ ต้องออกเสียงสระเดียวกัน แล้วก็มีมาตราตัวสะกดเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูนะ ข้อที่หนึ่งเขาให้คำว่าสีทองมานะครับ แล้วก็มีคำว่าอะไรบ้างครับ อ่านด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม ข้างเคียง ผ่องใส กองฟาง ใบตอง ดังนั้นคำแรกให้คำว่าสีทองมา ก็ต้องต่อด้วยคำที่ผสมสระอแล้วก็งองูสะกด ก็คือคำว่าอะไรครับ ผ่องใส อ่า ผ่องใสนะครับ สีทองผ่องใส ทีนี้ลงท้ายด้วยคำว่าใส คำว่าใสผสมสระไอ คำต่อไปก็ต้องผสมสระไอเหมือนกัน สีทองผ่องใส ใบตอง เห็นไหมครับ สีทองผ่องใส ใบตอง กองฟาง ข้างเคียง ใช่ไหมครับ ลองฟังดูนะว่าคล้องจองหรือเปล่า สีทอง ผ่องใส ใบตองกองฟาง ข้างเคียง ลองตรวจสอบดูนะครับ ทอง คล้องจองกับผ่อง ใส คล้องจองกับใบ ตอง คล้องจองกับกอง แล้วก็ฟาง คล้องจองกับข้าง นะครับ เมื่อมั่นใจแล้วไปข้อต่อไปครับ ข้อต่อไปเนี่ยให้คำว่าระวัง ระวัง ทีนี้มาดูคำที่เหลือที่เขาให้มานะครับ ขึงขัง รังผึ้ง ตำลึง ฝั่งน้ำ เอาละครับ คำว่าระวังลงท้ายด้วยเสียงสระอะ แล้วก็งองูสะกดใช่ไหมครับ เราก็ต้องหาคำที่ขึ้นต้นด้วยสระอะ แล้วก็งองูสะกด คำว่าขึงขังไม่ใช่นะครับ เพราะว่าขึงขึ้นต้นด้วยเสียงเอ่อสระอึใช่ไหมครับ รังผึ้ง อ่า เห็นไหม รังผึ้งนะครับ ดังนั้น รังผึ้ง รออะงอรัง คล้องจองกับวออะงอวังเนาะ ทีนี้คำว่ารังผึ้งลงท้ายด้วยคำว่าผึ้ง คำว่าผึ้ง เสียงสระอึ และงองูสะกด ขึงขัง ตำลึง ฝั่งน้ำ คำไหนครับ คำว่าขึงขัง ใช่ไหมครับ ผึ้งกับขึงนะครับ ระวัง รังผึ้ง ขึงขัง ขึงขัง ตำลึง หรือว่าขึงขังฝั่งน้ำครับ ขึงขังฝั่งน้ำใช่ไหมครับเพราะว่าขัง ผสมสระอะฝั่งก็ผสมสระอะเหมือนกันแล้วก็สุดท้ายฝั่งน้ำลงท้ายด้วยเสียงสระอำก็ต้องคล้องจองกับคำที่ขึ้นต้นด้วยเสียงสระอำก็คือคำว่าตำลึงมาตรวจสอบด้วยกันครับวังคล้องจองกับรัง ผึ้งคล้องจองกับขึง ขังคล้องจองกับฝั่งแล้วก็น้ำคล้องจองกับตำ นะครับเอาแล้วนะได้สองข้อแล้วต่อไปข้อที่สามครับคำที่ให้มาคือคำว่าร้องเพลง ร้องเพลงทีนี้ดูคำที่เหลือครับ ผิงไฟ มองดู เก่งจริง แล้วก็ใส่กล่องเอาละครับคำว่าร้องเพลงลงท้ายด้วยคำว่าเพลงซึ่งคำว่าเพลงผสมสระเอแล้วก็งองูสะกดใช่ไหมครับจริงๆแล้วคำทั้งหมดนี้ก็คืออยู่ในมาตรากงมีงองูสะกดหมดอยู่แล้วเนาะ ร้องเพลง ลงท้ายด้วยสระเอก็ต้องหาคำที่ขึ้นต้นด้วยสระเอคือคำว่าอะไรครับร้องเพลงผิงไฟ ก็ไม่ใช่ร้องเพลงมองดูเสียงก็ไม่คล้องจองร้องเพลงเก่งจริงอ่านี่ไงเจอแล้วร้องเพลงเก่งจริงเพราะว่าทั้งคำว่าเพลงและคำว่าเก่งผสมเสียงสระเอเหมือนกันใช่ไหมครับดังนั้นเพลงคล้องจองกับเก่ง เพลงคล้องจองกับเก่งทีนี้ลงท้ายด้วยคำว่าจริงคำว่าจริงผสมเสียงสระอิใช่ไหมครับ เก่งจริงผิงไฟ ได้ไหมครับ ได้เนาะอ่าเก่งจริงผิงไฟก็คือคำว่าจริง สระอิเหมือนกันคำว่าผิงก็สระอิดังนั้นคำว่าจริงคล้องจองกับคำว่าผิงนะครับ ผิงไฟคำว่าไฟลงท้ายด้วยเสียงสระไอ ผิงไฟกับมองดูหรือว่าผิงไฟกับใส่กล่องครับ ผิงไฟใส่กล่องใช่แล้วครับเพราะว่าไฟก็สระไอใส่ก็สระไอนะครับไฟคล้องจองกับใส่แล้วก็สุดท้ายคำที่เหลือก็คือคำว่ามองดู ถูกต้องหรือเปล่าตรวจสอบด้วยนะครับกล่อง เสียงสระอ มองเสียงสระอดังนั้นกล่องกับมองก็คล้องจองกันเนาะอ่าสามข้อแล้วนะครับไม่ยากนะแล้วถ้าเราฝึกบ่อยๆนะ คำคล้องจองเนี่ยถ้าจะให้ดีจะต้องออกเสียงถ้าเราออกเสียงแล้วหูของเราได้ยินเนี่ยเราจะเข้าใจได้ง่ายเลยว่ามันคล้องจองกันหรือเปล่าโดยที่ไม่ต้องมาดูละเอียดเหมือนครูนิวก็ได้นะครับ เอาละครับข้อสี่กับข้อห้าเดี๋ยวลองให้เวลาพวกเราทำดูนะครับข้อสี่ให้คำว่าสีเหลืองมาแล้วก็คำที่เหลือมีคำว่าเมืองไทย เกรงใจ โคลงเคลง และก็ไก่โต้งส่วนข้อห้าให้คำว่าแตงโมนะครับแล้วก็คำที่เหลือก็จะมีแสงไฟ ไทยมุง โบแดง ยุงเยอะ ใครที่อยากลองทำเองลองกดหยุดวิดีโอตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวกดเล่นอีกทีครูนิวก็จะเฉลยให้ฟังนะครับเอาละสมมุติว่าทุกคนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วได้คำตอบแล้วมาดูเฉลยกันนะครับสีเหลือง ตอบอะไรครับ แสดงความยินดีกับคนที่ตอบเมืองไทยนะครับ เพราะว่าเหลืองกับเมือง ใช่ เมืองไทย ต่อไปอะไรครับ ไก่โต้ง ใช่ครับ เพราะว่าไทยคล้องจองกับไก่ ต่อไป โคลงเคลง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าโต้งคล้องจองกับโคลง ใช่ไหม แล้วก็คำสุดท้ายเกรงใจ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเคลงคล้องจองกับเกรงนั่นเองนะครับ ถูกไหมครับ ข้อที่สี่อ่าหวังว่าคงจะตอบถูกกันนะ แล้วก็ข้อสุดท้ายของตอนที่หนึ่งครับ แตงโม ลงท้ายด้วยเสียงโอ แตงโมก็ต้องคู่กับอะไรครับ โบแดงอ่าโมกับโบใช่ไหม โบแดง ต่อไปตอบอะไรครับ แสงไฟ นั่นแหละนะครับ เพราะว่าแดงคล้องจองกับแสงนั่นเองนะครับ ทีนี้ลงท้ายด้วยสระไอคำว่าไฟ ไทยมุงใช่ไหมครับ ไฟกับไทย แล้วก็สุดท้ายไทยมุงคล้องจองกับยุงเยอะนะครับอ่ะอ่านอีกรอบหนึ่งข้อห้าครับ หนึ่ง สอง สาม แตงโม โบแดง แสงไฟ ไทยมุง ยุงเยอะนะนะครับ ก็ถ้าเป็นใบงานแบบออนไลน์เราก็สามารถคลิกเลือกคำศัพท์แล้วก็มาลงในช่องว่างได้ หรือถ้าเป็นแบบ พี ดี เอฟ ก็เขียนลงไปได้ก็จะฝึก การเขียนได้ด้วยนะครับ เอาละครับ ต่อไปตอนที่สองโยงเส้นจับคู่คำให้ถูกต้อง โยงเส้นจับคู่คำให้ถูกต้องนะครับ สังเกตดูว่าในทุกๆข้อจะมีคำที่สะกดด้วยงองู หรือว่าคำในมาตรากงอยู่นะครับ เรามาอ่านกันก่อนดีไหมนะครับ ข้อที่หนึ่ง รัง อ่าง อึ่ง ผึ้ง มัง คุด กุ้ง นา ทุ่ง แห้ง ข้อหกต่อเลยครับ สิง กวา แตง ถาง ก้าง ตรง เส้น ปลา กระ โต เอาละครับ ฝั่งข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้ามีงูขดอยู่กลมๆเห็นไหมครับ <laughs> ถ้าดูเผินๆเหมือนยายาขดกันยุงเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> จริงๆมันคืองูนะครับ ตัวเล็กๆ รังน่าจะคู่กับคำว่าอะไรครับ รังอ่าง รังผึ้ง รังคุด รังนา หรือว่ารังแห้งครับ อ่า ต้องมีความหมายด้วยนะ นั่นก็คือรังผึ้งใช่ไหมครับ อ่า ต่อไปอึ่งล่ะ อึ่งอ่าง มัง ชื่ออะไรครับ ชื่อของผลไม้ มังคุด ใช่ครับ กุ้งล่ะ กุ้งนาหรือกุ้งแห้งดี ถ้าเราจับคู่กุ้งนา ทุ่งก็จะเป็นทุ่งแห้ง มันก็ฟังแปลกๆ เอาเป็นกุ้งแห้งกับทุ่งนาดีกว่านะครับ เรียบร้อย ต่อไปข้อที่หกถึงข้อที่สิบอ่ะใครอยากลองทำเองลองหยุดวิดีโอตรงนี้ดูนะครับ เอาละ สาม สอง หนึ่ง สมมุติว่าทุกคนทำเสร็จแล้วนะกดเล่นวิดีโอต่อดูเฉลยเลยตอบพร้อมกันสิงอะไรครับ สิงโต แตงอะไรครับ แตงกวา ก้างล่ะครับ ก้างปลา เส้น เส้นตรง แล้วก็ กระถางอ่ายังไม่ทราบนะว่าถูกหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะกดตรวจทีเดียวนะครับ มาถึงตอนที่สามครับ เติมคำมาตรากงลงในประโยคให้ถูกต้องอ่าในทุกประโยคจะมีช่องว่างอยู่มีทั้งหมดสิบประโยคนะครับ เอาละ ข้อที่หนึ่ง เด็กทุกคนควรดื่มนมทุกวันเพื่อให้ร่างกายอ่าตรงนี้ถ้าเกิดเป็นใบงานที่อยู่ในกระดาษ พวกเราก็เขียนเติมลงไป แต่ถ้าแบบออนไลน์แล้วก็ลองคลิกดูตัวเลือกตรงนี้นะครับ มีมาให้สองคำคือคำว่าเข้มแข็งกับคำว่าแข็งแรง เด็กทุกคนควรดื่มนมทุกวันเพื่อให้ร่างกายเข้มแข็ง หรือว่าเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงครับ ใครตอบเข้มแข็ง คุณตอบแข็งแรงนะ เพราะว่าเข้มแข็งน่าจะหมายน่าจะใช้กับจิตใจมากกว่า แต่ถ้าเป็นร่างกายเนี่ยใช้คำว่าแข็งแรงนะครับ ต่อไป ข้อสองฉันเห็นจุดๆๆไต่อยู่บนเพดาน ฉันเห็นจุดๆๆไต่อยู่บนเพดาน พวกเราคิดว่าถ้ายังไม่มีตัวเลือกให้น่าจะตอบคำว่าอะไรครับ จะต้องสะกดด้วยงองูด้วยนะ <laughs> จิ้งจกใช่ไหมเราจะนึกถึงจิ้งจกนะครับ แต่ว่าในตัวเลือกมันไม่มีจิ้งจก แต่ว่าจริงๆตอบจิ้งจกก็ได้เพราะคำว่าจิ้งก็สะกดด้วยงองูเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าตุ๊กแกกับแมงมุมล่ะ เราจะเลือก ตัวเลือกไหน จริงๆถูกทั้งสองข้อทั้งสองตัวเลือก แต่ว่าโจทย์เขาบอกว่าเติมคำมาตรากงใช่ไหมดังนั้นเราต้องเลือกคำที่สะกดด้วยงองูนั่นก็คือแมงมุมคำว่าแมงสะกดด้วยงองูนะครับ อ่าฉันเห็นแมงมุมไต่อยู่บนเพดาน ต่อไปข้อสามมูลของจุดๆๆนำมาทำเป็นปุ๋ยได้ดี มูลก็คือขี้นั่นเองนะครับ ขี้ของสัตว์ชนิดไหนครับ ที่นำมาเป็นปุ๋ยได้ดี หมูไหม หมูก็ได้วัวก็ได้ควายก็ได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าหมูวัวควายเนี่ยมันไม่ได้สะกดด้วยมาตรากงหรืององูเลย ไปดูตัวเลือกครับ ค้างคาวกับสุกรอ่าสุกรก็คือหมู พวกเราคิดว่าคำไหนครับ ตอบได้ทั้งสองตัวเลือกแต่ว่าถ้าจะให้ถูกต้องที่สุดตามคำชี้แจงคือตอบค้างคาว เพราะคำว่าค้างสะกดด้วยงองู อยู่ในมาตรากงนะครับ ต่อไปคำที่สี่อ่าข้อที่สี่ครับ วันลอยกระทงจะมีจุดๆๆเต็มดวง วันลอยกระทงจะมีจุดๆๆเต็มดวง อันนี้ไม่มีตัวเลือกก็น่าจะเดาได้ อะไรครับ พระจันทร์ใช่ไหม พระจันทร์ แต่ถ้าเราตอบพระจันทร์เนี่ยคำว่าพระกับคำว่าจันทร์ไม่มีคำไหนเลยที่สะกดด้วยงองู ต้องเป็นอีกคำหนึ่งที่หมายถึงพระจันทร์นั่นก็คือ ดวงจันทร์ใช่ครับ นี่ไงเห็นไหม มีดวงจันทร์กับพระจันทร์ให้เลือกเราจะเลือกคำว่าอะไร ก็ต้องเลือกดวงจันทร์ เพราะว่าในคำว่าดวงมีงองูสะกดอยู่เนาะ ต่อไปข้อที่ห้าครับ ฉันได้รับจุดๆๆจากคุณยายเพราะตั้งใจเรียน ได้รับอะไรดี อันนี้ คุณหนูคิดไม่ออกไปดูตัวเลือกเลยนะครับ ได้รับ อ๋อ มีคำว่ารางวัลกับคำชมครับ ก็ต้องตอบอะไรอยู่แล้ว รางวัล เพราะว่าคำว่ารางมีตัวสะกดในมาตรากงก็คืององูเนาะ ต่อไปข้อที่หกครับ น้องเก็บเหรียญจุดๆๆได้หนึ่งเหรียญ น้องเก็บเหรียญจุดๆๆได้หนึ่งเหรียญ ตอนแรกคุณหนูคิดว่าจะตอบเหรียญบาท แต่ว่าคำว่าบาทมัน มันไม่ใช่เสียงงองูสะกดเนาะ มันเป็นเสียงดอเด็กสะกดอะ ดังนั้นน้องเก็บเหรียญอะไรดีครับ <laughs> เหรียญทอง เหรียญทองก็ได้นะ จริงๆแล้วอ่ะ อ่า ไปดูตัวเลือก นี่ไง <laughs> ตัวเลือกมีคำว่าบาทกับคำว่าสลึง สลึงเราก็ต้องเลือกสลึงใช่ไหม แต่ถ้าใครที่ทำใบงานนี้แบบปริ้นออกมานะครับ แบบเขียนก็เติมคำว่า เหรียญทองก็ได้ ไม่ผิดนะครับ สะกดด้วยงองูเหมือนกัน ต่อไปข้อเจ็ดครับ แม่ทำแกงจืด จุดๆๆอร่อย อืม แกงจืดอะไรอ่ะ <laughs> เป็นชื่อผัก อ่า ใบให้ ชื่อผัก แกงจืดอะไรครับ แกงจืดฟักไหม ถ้าฟักมันฟักเสียงกอไก่สะกดมันไม่ใช่เสียงงองูเนาะ ต้องเป็นผักที่เสียงงองูสะกดคืออะไรครับ แกงจืด หมูสับไม่ใช่ หมูสับไม่ใช่ผักนะ แกงจืด ตำลึงใช่ไหม คำว่าลึงมีเสียงงองูสะกดอยู่นะครับ เอาละ ข้อแปด ทหารคนนั้นดูท่าทางจุดๆๆเข้มแข็ง ทหารคนนั้นดูท่าทางจุดๆๆเข้มแข็ง ไปดูตัวเลือกครับ มีคำว่าขยันกับขึงขัง ก็ต้องเลือกขึงขังสิเนาะ เพราะว่าทั้งคำว่าขึงและคำว่าขังอยู่ในมาตรากง สะกดด้วยงองูนะครับ ข้อเก้า เจนรู้จักจุดๆๆผู้อื่นเสมอ เจนรู้จักอะไรผู้อื่นครับ เห็นใจหรือเกรงใจ จริงๆทั้งสองอย่างนี้เป็นสิ่งที่ดีทั้งสองเลยนะครับ แต่ว่าตอบให้ถูกมีเสียงงองูสะกดก็คือเกรงใจนะครับ ไม่ว่าจะเกรงใจหรือเห็นใจก็เป็นสิ่งที่ดีนะทุกคน ดังนั้นสุดท้ายข้อสิบครับ จุดๆๆตัวนี้ขันปลุกพวกเราทุกเช้าก็ต้องเป็นสัตว์แหละเนาะ มันขันได้อะไรครับ ไก่ใช่ไหม <laughs> มีรูปไก่อยู่ข้างๆตรงนี้ ไก่อะไรครับ ไก่ ไก่โต้งหรือว่าไก่แจ้ <laughs> ทั้งสองอย่างขันได้หมดเลย แต่ว่าชื่อไก่ที่มีตัวสะกดในมาตรากงหรืององูสะกดก็คือคำว่าไก่โต้งเนาะ เอาละ หน้าสุดท้ายแล้วครับ อ่า หน้าสุดท้ายไปดูกัน ชื่อสัตว์ในข้อใดอยู่ในมาตรากงโอ้มาถึงตอนนี้เนี่ยคุณนิวว่าง่ายแล้วนะเพราะคุณนิวพูดคำว่ามาตรากงหลายรอบมากคือสะกดด้วยงองูใช่ไหมดังนั้นก็ต้องเลือกช้างนะคำว่างูไม่มีเสียงตัวสะกดคำว่าเสือก็ไม่มีเสียงตัวสะกดนะครับ ข้อสองคำใดอยู่ในมาตราตัวสะกดต่างจากข้ออื่นอ่าเราก็ต้องมาดูว่าแต่ละคำสะกดด้วยมาตราไหนนะครับกอไก่งาดำ งาดำมีตัวมีตัวสะกดไหมไม่มีดังนั้นอยู่ในมาตรากอกาเนาะเสียงดัง เสียงงองูดังก็งองู ข้างห้อง ข้างก็งองูห้องก็งองูดังนั้น ข้อที่มีมาตราตัวสะกดต่างจากข้ออื่นก็คือข้อกอไก่นะครับ ข้อสามเธอนั่งลงที่ระเบียงมีคำในมาตรากงกี่คำอ่าพวกเราลองตอบสิ วิธีการเวลาที่เราทำแบบฝึกหัดหรืออะไรพวกนี้ให้ขีดเขียนลงไปเลยนะครับเพื่อหลักฐานที่เรามั่นใจนะอ่ะคำว่าอะไรขีดเลยครับนั่ง ใช่ไหมสะกดด้วยงองูนะลงก็ใช่ ที่ไม่ใช่ระไม่ใช่เบียงใช่นะครับดังนั้นมีกี่คำล่ะหนึ่งสองสามเนี่ยให้เราเขียนลงไปแบบนี้เลยนะครับจะได้เห็นชัดๆไม่ไม่กาผิดนะไม่เลือกข้อข้อที่ผิดนะครับ ต่อไปข้อที่สี่ อ่ะลองอ่านเองสิข้อนี้ ลองอ่านเองแล้วก็ตอบเองเดี๋ยวคุณนิวรอเฉลยครับ สมมุติว่าอ่านจบแล้ว <laughs> หยุดวิดีโอไว้สมมุติอ่านจบแล้วนะครับเฉลยตอบข้อ คอควายเพราะว่า วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งใช่ไหมอ่าปลอดโล่ง <laughs> ไม่ได้ปลอดโพรงก็ไม่ได้นะครับไม่เคยได้ยินต่อไปข้อห้าครับแมวชอบกินจุดๆๆที่อยู่ในครัวอืมตัวเลือกเป็นชื่อปลาหมดเลย <laughs> แต่ว่าต้องอ่านคำสั่งให้ดีเพราะคำสั่งเขาบอกว่าอะไรครับควรเติมคำในมาตรากงนะ จริงๆตอบถ้าใครไม่อ่านดีๆก็จะตอบปลาทูใช่ไหมเพราะว่าแมวชอบกินปลาทูอ่าแต่แต่เขาบังคับว่าต้องตอบอ่าคำที่อยู่ในมาตรากงก็คืององูสะกดดังนั้นเราต้องตอบคอควายปลาแห้งนะครับปลาแห้งเพราะคำว่าแห้งมีเสียงงองูสะกดนะต่อไปข้อหกครับ ข้อหกก็ลองทำเองซิไม่ยาก <laughs> สมมุติว่าทำเสร็จแล้วนะกดหยุดแล้วก็กดเล่นวิดีโอนะครับเฉลยข้อ แข็งแรงนะครับการออกกำลังกายทำให้ร่างกายแข็งแรงนะร่างกายร่าเริงได้ไหมอ่ะ ร่าเริงใช้กับสภาพจิตใจเนาะจิตใจร่าเริงส่วนแข่งแย่งเนี่ยแข่งแย่งเนี่ยเป็นการแย่งกันไม่เกี่ยวกับการออกกำลังกายเลยนะครับ <laughs> ข้อเจ็ดล่ะอ่าลองทำข้อเจ็ดเองสิ เฉลย ตอบข้อ ขอไข่ครับ แม่ถือของพะรุงพะรัง พะรุงพะรัง หมายถึงของต้องมากหรือน้อยครับ ของมากเนาะ พะรุงพะรังนะครับ พวกเราเวลาที่เห็นผู้ใหญ่หรือใครก็ตามถือของพะรุงพะรังก็อย่าลืมเข้าไปถามเนาะว่าให้ช่วยไหมนะครับ แสดงถึงความมีน้ำใจเนาะ เห็นอกเห็นใจ ส่วนคำว่ากระหนุงกระหนิงตรงนี้ไม่เกี่ยวกับถือของเนาะ แต่หมายถึงคู่รักที่กระหนุงกระหนิงกันนะครับ หรือตะกุกตะกัก อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับการถือของ แต่เป็นการพูดที่แบบติดติดขัดขัดตะกุกตะกักนะครับ และข้อสุดท้ายนี่ข้อนี้น่าสนใจมาก ประโยคใดมีคำในมาตรากงมากที่สุด ขีดเส้นใต้คำว่ามากที่สุดนะ ดังนั้นเอาดินสอเขียนลงไปเลยครับ ทำร่องรอยเลย อ่ะคุณครูขอวงแล้วกันนะครับ กอไก่คำว่าป่า ไม่ใช่มาตรากง ดง เส้นใหญ่ไปเดี๋ยวขอเปลี่ยนขนาดเส้นนิดนึงนะครับ เอาล่ะ ดง พง เนี่ย เสียงงองูสะกดหมดเลย พี มีสัตว์ อันนี้ไม่ใช่ ป่าก็ไม่ใช่ มาก เสียงกอไก่สะกด ไม้ เสียงยอยักษ์สะกด ดังนั้นมีแค่สองเนาะ ถ้าจะให้แบบมั่นใจมากๆเลยก็คือเขียนตัวเลขลงไปเลยนะครับ ว่าข้อกอไก่เนี่ยมีแค่สองคำนะ ต่อไปครับ ขอไข่คำว่าเด็ก เด็ก เสียงกอไก่สะกด สอง สองนี่เสียงงองูสะกด คน ไม่ใช่เสียงงองู คุย ไม่ใช่เสียงงองู กัน ก็ไม่ใช่เสียงงองู กะหนุง กะหนิง มีคำว่าหนุงกับคำว่าหนิง มีกี่คำครับ ข้อนี้ ขอไข่มีสามคำ เขียนตัวเลขไปครับ อย่าลืมนะ เขาให้เราเลือกข้อที่มีมาตรากงมากที่สุด คอควาย เราไม่ใช่ บำไม่ใช่ รุง นี่ไง รักไม่ใช่ สาแม่น้ำลำคลอง นี่ มีแค่คำว่าคลองกับคำว่ารุงในตัวเลือกคอควายนะครับ ดังนั้นอันนี้ก็มีสองข้อ เนี่ยเห็นไหม พอเราเขียน เขียนลวดลาย เขียนวงกลม เขียนตัวเลขออกมาเนี่ย เราก็จะมั่นใจเลยว่าจริงๆแล้วคำตอบที่ถูกต้องคือข้อไหน อย่าให้ความคิดมันลอยอยู่ในอากาศหรืออยู่แค่ในหัวนะครับ ทุกคนเขียนออกมาเลยให้ตาของเราได้มองเห็นนะครับ อ่า เพราะว่าน่าเสียดายที่หลายครั้ง ทุกคนรู้ว่าข้อไหนถูก แต่พอเวลาไปเลือกดันไปเลือกผิดข้อไง เพราะว่าบางทีทำหลายข้อแล้วตาลายสับสนเนาะ ดังนั้นเขียนออกมาเลยนะครับ ตอบข้อขอไข่นะ เอาละได้เวลาแล้ว คิดว่าน่าจะมั่นใจทุกข้อกดตรวจนะครับ ที่ปุ่ม finish แล้วก็เลือกที่ รูปแว่นขยาย อ่า ข้อที่ตอบถูกก็จะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ เลื่อนขึ้นไปดู นี่ตอนนี้ถูกหมดเลย <laughs> อ่าโยงเส้นก็ถูกนะคำคล้องจองก็ถูก โอ้สิบเต็มสิบเลยครับอ่าแบบนี้เด็กๆที่ใช้คอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือก็แคปหน้าจอนี้แล้วก็ส่งรายงานผลไปให้คุณครูได้เลยนะครับ หรือว่าส่งให้ผู้ปกครองดูก็ได้ว่าเนี่ยผมทำเองเลยนะนะนะครับ เก่งไหม <laughs> แต่ถ้าใครยังได้คะแนนน้อยอยู่ก็แค่กด refresh ปึ้มเห็นไหมครับ ใบงานก็จะออกมาใหม่แบบนี้แล้วเราก็ค่อยเริ่มต้นทำใหม่ก็ได้ อย่าลืมดูว่าเมื่อกี้เราผิดข้อไหนเราจะได้แก้ไขได้ถูกนะครับ เอาละครับ วันนี้ลาไปพร้อมกับมาตรากงนะครับ ครูนิวสอนภาษาไทยขอบคุณครับ สวัสดีครับ